รวมใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แตะ แตะเบาๆ สบายๆ ใจจะได้เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเอง คือใจมันจะขยาย กายก็จะขยาย ความโล่งโปร่งเบาสบาย หายคับแคบ หายอึดอัด ก็จะเกิดขึ้นกับเรานะจ๊ะ พอถูกส่วนมันจะหายไปหมดเลย เหมือนเราเนี่ยไม่มีตัวตน ไม่มีร่างกาย คล้ายๆกับกลมกลืนไปกับบรรยากาศ เป็นที่โล่งว่างที่ไม่มีขอบเขต จะอุดมไปด้วยความสุขความบริสุทธิ์ และใจก็จะหยุดนิ่ง แน่นและก็นุ่ม เบาสบาย จุดเล็กๆใสๆก็จะบังเกิดขึ้นเองเนี่ย มันเป็นความใส บริสุทธิ์ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันใสเกินความใสใดๆในโลก เพชรว่าใสแล้ว ในยามต้องแสงที่มีประกายเจิดจ้า แต่ว่ามันสู้จุดสว่างใสๆนี้ ไม่ได้เลย ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย รัตนะภายนอก เหมือนของที่ตายเนี่ย ส่วน จุดใสๆมันเหมือนของที่เป็นที่มีชีวิตชีวา จุดสว่างนี้ คือจุดเริ่มต้น ของชีวิตใหม่ ในเส้นทางของพระอริยเจ้า เส้นทางของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในธรรม ของผู้พ้นแล้ว เจนจบ ในโลกนี้แล้ว เจนจบในชีวิต ของ วัฏสงสารแล้ว เจนจบชีวิตที่เวียนว่ายแต่เกิดผ่านการเป็นอะไรต่ออะไรมา มากแล้วนะ ในเส้นทางสายนี้นะจ๊ะ จุดสว่างนี้เนี่ย จะมาพร้อมกับความสุข ที่ยิ่งใหญ่ ความบริสุทธิ์ของใจที่เกลี้ยง จนเรารู้สึกภาคภูมิใจปิติใจ ว่า เรามีใจที่ใสที่บริสุทธิ์ แต่ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ กว่าความรู้สึกใดๆที่ผ่านมานะ มันเหมือนเติมเต็มความพร่องของชีวิตให้บริบูรณ์ขึ้น จุดใสสว่างนี้เนี่ย เป็นประดุจ เมล็ดพันธุ์พืชของชีวิต ที่ รวบรวม ความลับของชีวิตเอาไว้ เรื่องราวต่างๆของสรรพสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เหมือนเมล็ดผลไม้ เมล็ดโพ เมล็ดไทร ที่รวม ทั้งรากทั้งต้น กิ่งก้านใบดอกผล ของต้นโพต้นไทร ครอบคลุมรวบรวมความร่มรื่นของต้นโพ ความร่มเย็นของต้นโพ ร่มเงาของต้นโพ เรื่องราวของต้นโพเอาไว้ทั้งหมดเลยนะ จุดเล็กใสภายในก็คล้ายๆอย่างนั้น แต่ว่าเรื่องราวของภายในนั้น มันใหญ่กว่าต้นโพต้นไทรมากมายนัก เรื่องภพภูมิภพชาติ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องนิพพานภพสามโลกัน เรื่องแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาล เรื่องนิพพานถอดกายไม่ถอดกาย เรื่องที่สุดแห่งธรรม อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น จุดเล็กใสจะปรากฏเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง ถูกส่วนมีความบริสุทธิ์ ความสุขความบริสุทธิ์ความสว่าง ทั้งชัดทั้งใสทั้งสว่างทั้งนิ่งทั้งแน่นทั้งนุ่มนวล ไปพร้อมๆกันไปหมดเลย จะปรากฏเกิดขึ้นเมื่อใจเรานิ่ง แล้วก็จะขยายออกมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วที่เจรไนแล้วนั่นแหละ จะใส เย็นสบาย มีความสุขมาก ดวงใสๆนั้นนะจ๊ะ นั่นแหละต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วผู้พ้นแล้วผ่านเส้นทางนี้ ดิ่งอย่างเดียว ในแนวดิ่งอย่างเดียว แต่ขยายไปทุกทิศทุกทาง กว้างขวางออกไป อย่างไร้ขอบเขต และในนั้นเราก็จะเห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว เหมือนรถหลายๆผลัดที่ส่งกันต่อๆกันไป ให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง มีทั้งดวงมีทั้งกาย ชีวิตใหม่ภายใน ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์เพิ่มขึ้น ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์ กายพรหมกายโลกพรหม กายธรรมโคตภูกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกทาคามีกายธรรมพระอนาคามี กายธรรมพระอรหันต์ และกายธรรมและกายธรรมอีกเยอะแยะมากมายทีเดียว ที่มันซ้อนๆกันอยู่ภายใน อย่างที่เราไม่รู้เลย เพราะพญามารเขาบดบังเอาไว้ ไม่ให้เรารู้นะ แม้กระทั่งไม่รู้ตัวเองว่า เรายังไม่รู้อะไรเลยนะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ขวนขวายแสวงหาความรู้ เขาบดบังเป็นชั้นๆกันไปอย่างนั้น เป็นชั้นๆกันไปเลย ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบก็บดบัง ไปถึงกายมนุษย์ละเอียดก็ยังบดบังอีกระดับหนึ่ง ที่พรหมหลบพรหมกายธรรมเป็นชั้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 นกันไป กระทั่งนับชั้นไม่ถ้วนทีเดียวแหละ อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่งเนี่ย เราควรจะตัดสินใจ เลือกทางเดินไหนที่จะให้ประโยชน์สุข แก่ชีวิตของเราได้ดีที่สุด ให้ความพึงพอใจสูงสุดแก่ชีวิต ท่านผู้รู้นะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านมีบุญมีบารมีสอนตัวเองฝึกฝนตัวเอง ศึกษาฝึกฝนอะไรต่างๆเหล่านั้นมาตลอด ท่านก็ตัดสินใจว่า ชีวิตอันประเสริฐคือชีวิตที่ เดินเข้าไปสู่ภายใน ในเส้นทางสายกลางภายใน ที่เต็มเปี่ยมด้วยความสุขและความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งเห็นแจ้งแดงตลอดในธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด ดังนั้นทุกชาติที่ผ่านๆมาเนี่ย ท่านก็จะแสวงหาสิ่งนี้ โดยการให้โอกาสตัวเองตั้งแต่สละทรัพย์ สละอวัยวะ กระทั่งสละชีวิต เพื่อให้เข้าถึงตรงนี้แหละ ถึงความหยุดนิ่งอยู่ภายใน อะไรที่เป็นเครื่องพลุงพลังของชีวิตก็ปลดปล่อยมันไป เปลี่ยนแปลงสภาพสิ่งนั้นให้เป็นบุญเป็นบารมี ที่จะส่งเสริมเป็นพลังผลักดันให้เข้าไปสู่เส้นทางสายกลางภายใน เมื่อทรัพย์ที่แสวงหาเครื่องพลุงพลังของชีวิตต้องห่วงต้องกังวล มีปัญหาแรงกดดัน ก็เปลี่ยนแปลงทรัพย์นั้นเป็นอริยทรัพย์ เป็นบุญเป็นกุศลไป อวัยวะและชีวิตก็ในทำนองเดียวกัน มุ่งแสวงหาสิ่งนี้ คือเส้นทางสายกลางภายในนี่แหละ คือหยุดเป็นตัวสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้อง มาถึงตรงนี้ให้ได้ในชีวิตหนึ่งที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มาหยุดนิ่งตรงเนี้ย ให้ได้ทีเดียว แล้วเราจะพบว่า ปัญหาที่เกิดในโลกนี้เนี่ย เพราะความไม่รู้เพราะใจมนุษย์ไม่หยุด ถ้าหยุดนิ่งแล้วจะมีความรู้ขึ้นมาอันหนึ่งว่า สิ่งที่ยากที่สุด จะแก้ได้โดยวิธีการที่ง่ายที่สุด ซึ่งนึกไม่ถึงเลย มันยิ่งกว่าหญ้าป่าคอก ที่วัวออกจากคอกแล้วเดินข้ามไปซะอีก เรามองข้ามไปนานแล้ว ถ้าใจมวลมนุษยชาติทุกคนหยุดนิ่งตรงนี้ได้ เข้าถึงสันติสุขภายใน อะไรอะไรนี่ มันก็จะดีขึ้น เริ่มตั้งแต่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก แล้วก็ขยายมาสู่โลกภายนอก มันจะสุขเย็นตั้งแต่สัตวโลกคือจิตใจ ขยายมาที่ขันธโลกคือร่างกาย ระบบประสาทกล้ามเนื้อ สุขสดชื่น และค่อยขยายไปสู่อากาศโลกคือสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่บรรยากาศติดผิวหนัง อากาศในตัวช่องว่างๆ ออกไป สู่ โลกภายนอกจักรวาล ภพภูมิ แสงกว่าจักรวาลในจักรวาล ไปโน่นทั่วท่าทั่วธรรมเลย สันติสุขก็จะเกิดขึ้น อย่างง่ายๆอย่างนี้แหละ